สวบพี่บัสเชื่อว่าน้องจะต้องเป็นหนึ่งคนที่อยากผ่านนสต17 รอบนี้ และยังไม่รู้แนวข้อสอบมบูรพาเหมือนที่อยู่ในมือของพี่บัสแน่นอนเป็นยังไงตามพี่บัสมาครับ น้องรู้ใช่ไหมว่าแนวข้อสอบของมบูรพาเนี่ยเขาจะเน้นเรื่องเกี่ยวกับพวกการคิด 2 ชั้น และที่สำคัญคือพวกโจทย์วิเคราะห์พวกบทความหรือว่า reading ต่างๆเนี่ยมันจะยาวนิดนึง ดังนั้นเนี่ยพี่บัสมีข่าวดีมาบอกครับสำหรับคนไหนที่ยังไม่เคยเห็นแนวเลยข้อสอบมบูรพาอ่านหนังสือไม่ทันเก็บรายละเอียดไม่ครบตอนนี้พี่บัสมีข่าวดี เปิดคอร์สติวโค้งสุดท้ายจัดหนักจัดเต็มกัน 10 วันก่อนสอบฟังไม่ผิดครับ 10 วันก่อนสอบที่เราจะอยู่ด้วยกันไล่กันมาตั้งแต่ 6 วิชาเลขไทยอังกฤษคอมสังคมกฎหมาย ไล่เรียงกันมาทั้งหมด และที่สำคัญที่สุดคืออะไรรู้ไหมมีผลงานการันตีจากรุ่นพี่รุ่นก่อนๆดังต่อไปนี้ครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเปิดรุ่นพี่ก่อนหน้านั้น เป็นคนที่จบกศนพื้นฐานไม่ดี สามารถสอบติดได้ เราก็จะเป็นหนึ่งคนที่สามารถสอบติดได้ เพียงแค่เดินตามพี่บัส4ข้อดังต่อไปนี้ครับ ข้อที่ 1 ครับ รูปแบบเนี่ยพี่บัสได้วางเป็น roadmap เรียบร้อยแล้วเนอะจะจัดเรียงจัดทำทุกอย่าง เพื่อให้เราเนี่ยเรียนเข้าใจภายใน 10 วัน ครบทุกวิชาเลขไทยอังกฤษคอมสังคมกฎหมาย ถัดมาข้อที่ 2 ครับ รูปแบบการเรียนของเราเราจะเรียนในกลุ่มปิด ดังนั้นเนี่ยทบทวนได้ตลอดชีพพี่บัสก็จะบอกอย่างเดียวเลยว่า เมื่อน้องได้ไปแล้วเอาให้คุ้มเอาให้ชำนาญเอาให้เป๊ะโอเคไหมครับดังนั้นเนี่ยไม่มีขาดทุนมีแต่เสริมทับเสริมทับแล้วก็ทำให้ได้ครับถัดมาข้อที่ 3 ครับพี่บัสเนี่ยได้เตรียมโบนัสพิเศษไว้นะตอนแรกว่าจะบอกน้องทีหลังนะแต่รอบนี้บอกเลยละกันพี่บัสได้เตรียมแนวข้อสอบทั้งหมดอยู่ 3 ชุดให้พวกเราได้ฝึกทำระหว่างทาง และที่สำคัญที่สุดคือจะมีพวกคำศัพท์ต่างๆ มีข้อสอบเจอปุ๊บตอบปั๊บถามตอบสำหรับพวกวิชาความจำเช่น วิชากฎหมายคอมพิวเตอร์หรือว่าสังคม เพื่อให้พวกเราเนี่ยเป็นการ recheck ก่อนเข้าห้องสอบครับและสุดท้ายนะครับถ้าเผื่อน้องคนไหนติดปัญหาจริงๆนะรูปแบบการตอบต่างๆเนี่ยเราจะเจอกันแบบ one on one เลย มีช่องทางการติดต่อแบบตัวๆดังนั้นไม่ต้องเขินไม่ต้องอายเพื่อนติดปัญหาตรงไหนทักหาพี่บัตรได้เสมอโอเคไหมครับซึ่งถ้าน้องคนไหนสนใจอาจจะคิดว่ามันต้องแพงแน่เลยคำตอบคือไม่แพงครับตกชั่วโมงละแค่ 30 บาท ฟังไม่ผิดชั่วโมงละแค่ 30 บาท ทั้งคุ้มทั้งประหยัดเวลาและที่สำคัญคือได้ตรงแนวของมอบูรอบนี้ด้วย ถ้าน้องคนไหนสนใจสามารถกดที่ตะกร้าหรือว่า inbox บอกพี่บัตรได้เลย ที่สำคัญที่สุดคืออย่าปล่อยให้โอกาสครั้งนี้หลุดลอยไป อย่าปล่อยให้เวลาครั้งนี้หลุดลอยไปพี่บัสสกัดมาเน้นๆตรงๆ ประหยัดเวลาประหยัดเงิน และที่สำคัญคือตรงแนวข้อสอบให้กับพวกเรา ขอให้น้องทุกคนโชคดี และขอให้น้องทุกคนสำเร็จเหมือนกับลูกศิษย์ของพี่บัสเนี่ยที่สามารถสอบติดตำรวจได้ตั้งแต่รอบแรก ถ้าใครพร้อมแล้วเดี๋ยวไปเจอกันในคอร์สครับ